สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ChinoToShare นะครับ วันนี้นนเองนะครับจะมาแชร์การแต่งตัวไปทำงานทั้งหมด 5 ลุคนะครับ แล้วก็แนะนำกระเป๋าทำงานทั้งหมด 5 สไตล์นะที่เหมาะกับหนุ่มออฟฟิศนะครับควรมีไว้ ซึ่งวันนี้ก็จะมาลองแต่งตัวนะครับมา match เข้ากับกระเป๋าทำงานเลยทั้ง 5 สไตล์ทั้ง 5 แบบนะให้เพื่อนๆลองเลือกกันดูนะครับว่าเฮ้ยลุคไหนเหมาะกับเพื่อนๆนะครับกระเป๋าสไตล์ไหนเหมาะกับการแต่งตัวของเพื่อนๆนะเป็นทิปเล็กๆน้อยๆมาแนะนำกันนะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูช่อง ChinoToShare นะครับใครยังไม่กด Subscribe ให้กับนนท์นะครับก็ช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าการแต่งตัวไปทำงานทั้งหมด 5 ลุควันนี้จะมีแบบไหนบ้าง แล้วก็กระเป๋าทำงานทั้ง 5 สไตล์จะมีสไตล์ไหนโดนใจเพื่อนๆบ้างนะครับไปเริ่มกันเลยนะครับที่ลุคที่1นะครับไป ลุคที่ 1 นี้นะครับนนจะ match ระหว่างเสื้อเชิ้ตกับกางเกงสแล็กขา 5 ส่วนนะหรือกางเกงชิโนขา 5 ส่วนก็ได้สีดำนะครับแล้วก็มา match เข้ากับรองเท้าลอฟเฟอร์นะครับหนังกลับสีน้ำตาลนะลุคนี้นนจะให้ลุคที่ดูแบบไม่ทางการมากจนเกินไปลุคนี้นนเลยแนะนำเป็นกระเป๋าถือสะพายทรงแบบ briefcase อะไรอย่างนี้นะครับกระเป๋าใบนี้นนใช้ของแบรนด์ Samsonite รุ่น Davon นะครับด้วยการดีไซน์ที่ดูแบบสีไปอยู่ในโทนเดียวกันแต่งตัวนนอยู่แล้วดีไซน์ที่ดูเรียบง่ายแล้วก็ดูแพงนะครับฟังก์ชันการใช้งานก็เหมาะกับลุคนี้ก็คือใส่แค่เอกสารเล็กๆน้อยๆใส่แล็ปท็อปแท็บเล็ตได้หมดนะครับอันนี้คือลุคที่ 1 เป็นลุคการแต่งตัวที่นนคิดว่านนน่าจะแต่งบ่อยที่สุดโอเคครับต่อไปนะครับลุคที่2นะครับลุคที่ 2 นี้ครับนนจะให้ความเป็นลุคแบบผู้ชายลุยๆหน่อยทำงานแบบลุยๆนะครับหรือว่าจะเป็นหนุ่มไอทีอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับลุคนี้นนเลย match ระหว่างเสื้อเชิ้ตสีดำกับกางเกงยีนสียีนนะครับแล้วก็บวกกับรองเท้าบูทหนังเท่ๆหรือว่าจะเป็น Chelsea boot นนก็จะมา match เข้ากับกระเป๋าทำงานสไตล์ที่แบบพร้อมลุยนะของแบรนด์ Samsonite วัสดุทำมาจาก Kevlar Fabric ช่วยป้องกันของมีคมที่มากรีดนะครับหรือว่ามิจฉาชีพเพราะว่าพวกแท็บเล็ตพวก MacBook หรือโน้ตบุ๊กเราเนี่ยมันค่อนข้างมีราคานะครับลุคที่ 3 นี้นะครับนนจะแต่งตัวโดยการใส่เสื้อยืดสีดำคอกลมนะครับ match เข้ากับกางเกงสแล็กกางเกงชิโนหรือว่ากางเกงยีนสีขาวก็ได้ แล้วก็มา match เข้ากับรองเท้าหนังนะครับสีดำนะลุคนี้ก็คือใส่ไปเที่ยวหลังเลิกงานก็ยังได้ ถ้าคุณอยากให้ลุคดูเป็นทางการมากขึ้นนนก็แนะนำให้เอา blazer มาใส่ด้วยนะครับก็เป็น2 layer ในการใส่ blazer คลุมเข้าไปนะครับลุคก็จะดูเป็นแบบ smart casual มากขึ้นนะครับโดยลุคนี้นะครับนนก็เลือกกระเป๋าสไตล์ที่เป็นกระเป๋าสะพายนะกระเป๋าใบนี้จะเป็นของแบรนด์ Samsonite รุ่น Safton นะครับเป็นกระเป๋าที่มีดีไซน์ที่ทันสมัยฟังก์ชันครบ เหมาะกับการใช้ในทุกรูปแบบไม่ว่าจะไปเที่ยวหรือว่าไปทำงานนะครับดูลุยๆพร้อมอยู่ในเมืองด้วย ต่อมานะครับลุคที่4นะครับลุคนี้นนจะให้ลุคที่ดูเป็นทางการพร้อมไป ประชุมนะครับดูจริงจังแล้วก็มีความน่าเชื่อถือลุคนี้นะครับนนท์ก็เลย match ระหว่างเสื้อเชิ้ตสีขาวเข้ากับกางเกงสแล็กขา 5 ส่วน แล้วก็ใส่เข็มขัดให้ดูเป็นทางการมากขึ้นนนท์ก็จะใส่เป็นรองเท้าหนังสีดำนะครับแต่ทุกคนน่าจะเห็นว่าให้นนท์มีลูกเล่นคือนนท์ใส่ถุงเท้าสีเทาที่มีแบบลวดลายเบาๆดูหรูนิดนึงนะครับเพิ่มความเป็นทางการมากขึ้นด้วยการใส่ blazer คลุมไปอีกตัวหนึ่งเป็น2 layer ก็คือเป็น blazer สีเทานะครับส่วนกระเป๋าที่เราแนะนำนะครับก็จะเป็นกระเป๋าสะพายหลังอีกเช่นเคยนะแต่
จะให้ลุคที่ดู business มากๆนะครับดู smart and professional ในการทำงานหรือติดต่อธุรกิจ
โดยกระเป๋ารุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่น Pro DLX 5นะมีความหนาสูงเหนียวแน่นทนต่อ
รอยขีดข่วน
ได้ดีนะครับรองรับพวกสรีระของร่างกายด้วยนะครับลดปัญหาพวกกล้ามเนื้ออาจจะมีพวกเอกสารจำเป็นนะครับหรือว่าโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปที่ค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับเวลาที่เราเตรียมตัวออกไปประชุมแต่ต้องการความคล่องตัวลุคสุดท้ายของเรานะครับลุคนี้นะครับคือลุคที่พร้อมลุยแบบเดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศก็ดูเป็นผู้ชายที่เท่ๆ smart โดยใส่เสื้อยืดสีขาวคอกลมนะครับเป็นเสื้อยืดด้านในนะ match เข้ากับกางเกงยีนนะครับเป็นตัวเดียวกันกับลุคที่2ที่นนท์แนะนำไปนะครับแล้วก็ match เข้ากับรองเท้าบูทหรือว่า Chelsea boot ก็ได้อย่างบูทคู่นี้นนท์จะใส่เป็นหนังกลับสีน้ำตาลนะครับ match เข้ากับเสื้อเชิ้ตยีนที่แบบพร้อมลุยนะการ match ระหว่างยีนกับยีนอ่ะมันทำให้ดูเป็นผู้ชายที่พร้อมลุยแล้วก็เท่ขึ้นมาในทันทีนะครับลุคเนี้ยนนท์ก็เลยเลือกกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าที่แบบสามารถใส่ของได้เยอะนิดนึงนะครับก็เลยเป็นกระเป๋ารุ่น
Paradise Light
นะครับของแบรนด์ Samsonite อีกเช่นเคยนะครับภายในกระเป๋าก็สามารถใส่ของได้ค่อนข้างเยอะมากๆจะใส่โน้ตบุ๊กจะใส่เสื้อผ้าจะใส่สูทที่ดูเป็นทางการเผื่อต้องมีการประชุมก็เปลี่ยนเสื้อผ้าได้นะครับคือกระเป๋าก็จะมีล้อลากนะครับทำให้เวลาที่เดินทางเนี่ยคุณไม่ต้องสะพายกระเป๋าอยู่ตลอดเวลานะครับช่วยในการ save หลังด้วยนะเป็นกระเป๋าทำงานอีกใบหนึ่งที่แนะนำไว้เพราะว่าฟังก์ชันค่อนข้างครบทั้งไปทำงานได้ใช้เป็นกระเป๋าเดินทางได้นะครับโอเคครับทุกคนครับเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับกระเป๋าทำงานทั้ง5สไตล์นะครับแล้วก็การแต่งตัวไปทำงานทั้ง5ลุคของนนท์นะครับจริงๆก็ต้องขอบคุณแบรนด์ Samsonite นะครับที่สนับสนุนกระเป๋ามาให้เรา match เข้าลุคการแต่งตัวแนะนำเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับถ้าชอบลุคไหนสไตล์ไหนคอมเมนต์กันมานะจริงๆคือนนท์เองอ่ะแนะนำอย่างนี้นะครับในเรื่องของการแต่งตัวนนท์อยากให้เพื่อนๆเนี่ยจับลุคแต่ละลุคของนนท์เสื้อผ้าแต่ละตัวหรือว่ากระเป๋าเนี่ยครับไป match ให้เข้ากับสไตล์ตัวเองให้มากที่สุดนะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมั่นใจนะครับอันเนี้ยจะทำให้คุณแต่งตัวได้ดูดียิ่งขึ้นนะคือมันต้องแบบ touch ในใจด้วยนะทั้งข้างในแล้วก็ออกมาสู่ข้างนอกอะไรเงี้ยจริงๆแล้วอ่ะในเรื่องของกระเป๋าทำงานอ่ะเราไม่ได้ซื้อบ่อยนะปีหนึ่งอาจจะซื้อแค่ใบหนึ่งหรือว่า2ปีซื้อใบด้วยซ้ำนะครับมันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างมากๆนะอย่างนนท์เองเนี่ยนนท์จะดูก่อนเลยหนึ่งว่าเราจะซื้อใหม่เนี่ยเราจะดูเรื่องของดีไซน์ก่อนคอลเลกชันใหม่หรือเปล่าหรือว่าสีมันอยู่ในโทนที่เราอินหรือเปล่าในช่วงนั้นหรือแม้กระทั่งในเรื่องของวัสดุน้ำหนักนะครับในการ support ไหล่เราบ่าเราเนี่ยเราต้องไป fitting ไปลองดูก่อนนะครับอันเนี้ยก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับแล้วก็ในเรื่องของประโยชน์ใช้สอยและอันนี้คือสำคัญนะอย่างเช่นเรามีกระเป๋าใบหนึ่งที่มันใส่ของได้น้อยอ่ะเราก็ต้องซื้อที่มันแบบใส่ของได้มากขึ้นหรือว่า ใช้ประโยชน์ให้เยอะมากขึ้นนะครับอันนี้ก็คืออีกข้อหนึ่งแล้วก็ข้อที่ 4 อันนี้คือเรื่องของราคาและ budget ที่เราตั้งไว้ว่าเรามีงบเท่าไหร่นะครับแล้วก็มาจบด้วยเรื่องของแบรนด์นนท์ให้แบรนด์เนี่ยเป็นสำคัญที่สุดเพราะว่ามันรวมทุกอย่างไว้ตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 4 มาจบด้วยเรื่องของแบรนด์นะครับอย่างแบรนด์ที่นนท์เลือกมาวันนี้ก็คือแบรนด์ Samsonite ใช่ไหมครับทุกคนก็น่าจะรู้จักกันเขาดังในเรื่องของกระเป๋าอยู่แล้วนะครับมีกระเป๋าหลายรูปแบบมากแล้วกระเป๋าทำงานทั้ง 5 สไตล์ที่นนท์หยิบมาเนี่ยก็ดีไซน์สวยแล้วก็คุณภาพดีนะครับเรื่องของ shop warranty ก็สำคัญนะครับมันก็จะจบในข้อของแบรนด์นี่นะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับเพื่อนๆทุกคนจะชื่นชอบนะครับแล้วก็ถ้าชื่นชอบอย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับกด Subscribe ช่องนนท์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับนนท์ต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ จบแล้ว